สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลักษิกาใบบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อเป้ค่ะ มาจากจังหวัดสระบุรีค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ มันแบนค่ะ มันไม่มีสันจมูกเลยค่ะ ก็ขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ เวลาถ่ายรูปก็อยากให้จมูกมีรูปทรงมากขึ้นค่ะ พอดีว่ามีพี่สาวค่ะ เคยทำไปแล้ว แล้วเขาดูแบบว่าสวยมาก ธรรมชาติมาก ก็เลยมาทำตามพี่ค่ะ อยากให้ออกมาธรรมชาติค่ะ ไม่มากไปไม่น้อยไปค่ะ อยากจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วติดตามหลังทำด้วยนะคะ บ๊ายบาย เปลี่ยนแปลงมากค่ะ ดูมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ มั่นใจในการถ่ายรูปแต่งตัวค่ะ แล้วก็แต่งหน้าด้วย ส่วนใหญ่จะมีชมมากค่ะ ว่าแบบว่าดูแตกต่างจากเมื่อก่อนที่ไม่มีสันจมูกเลย แล้วก็ดั้งแหมบค่ะ ชมว่าแบบสวยมากขึ้น ดูแบบเปลี่ยนมากกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เบื้องต้นได้ข้อมูลที่ต้องการค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็มาปรึกษาที่โรงพยาบาล คุณหมอก็ให้รายละเอียดดีค่ะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากทำศัลยกรรมนะคะ มีทั้งจมูก เสริมหน้าอก มีอะไรมากมายค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาลองเปิดใจนะคะ แบบทำศัลยกรรมในโรงพยาบาลเลอลักษณ์นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกัน ก็คือว่ารู้สึกภูมิใจมากค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ